ครับ ก่อนที่จะไปในลูกโซโล่แบบอื่นหรือแบบต่อไปเนี่ย ผมอยากให้ย้อนกลับไปในเรื่องของทฤษฎีที่มามันก่อนสักนิดหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามโน้ตต่างๆเนี่ย อะไรทำนองนี้มันเกิดจาก มีโหมดโหมดหนึ่งเข้ามาแทรกในอีกโหมดหนึ่งอะไรทำนองนี้ครับ จริงๆถ้าเป็นผู้ภาษาชาวบ้านผมก็จะบอกว่ามันมี A minor นะ แซมอยู่ใน เอ เซเว่น หรือ เอ เซเว่น เนี่ยแซมอยู่ใน A minor เนี่ยซึ่ง น้องๆถ้าได้เรียนทฤษฎีเบื้องต้นมาหรือดูดูเรื่องโหมดมาบ้างเนี่ยก็จะพอรู้ว่ามันสามารถที่จะมา mix รวมกันได้ คือยืมกันไปยืมกันมาได้อ่าเดิมทีเนี่ยผมจะสอน A minor pentatonic ไปนะครับ ก็คือใช้โน้ตแบบนี้นะครับ ทวนนะครับ อ่าทำนองนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะนำ เอ เซเว่น เนี่ยเข้ามาผสม กับ A minor ตัวนี้ มันก็จะมีส่วนที่เปลี่ยนไป ตัวหนึ่ง ที่เหลือจะเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนไปคือก็ก็ก็คือเปลี่ยนจากตัวแฟลตสามมาเป็นตัวสามตรง นี่ครับ คือตัวนี้นะครับ A minor นะครับ ตัวที่แฟลตสามเป็นตัวนี้ อ่าอย่าง เอ เซเว่น เนี่ยมันมีความเป็น major อยู่ นี่ไง ตัวที่สามมันยังเป็น major อยู่ อ่า ต่างกันตัวเดียวเท่านั้นเอง เราก็จะนำมา ใส่ในฟอร์มของ A minor ครับ ผมจะมีการดัดแปลงเป็นการส่วนตัวเพื่อ น้องๆ แล้วก็มือกีตาร์ที่ที่ที่ดูดูอยู่เนี่ยก็ได้นำไปใช้ได้โดยสะดวกโดยที่ไม่ต้องไปจำอะไรกันใหม่มาก ดูนะครับ A minor ผมจะเริ่มแค่สองบล็อกนี้ก่อน เอ เซเว่น ประกอบด้วยโน้ตอะไร อ่าแล้วก็มาไล่กันดูตามสูตร A มันจะมันก็คือ A Mixolydian ถ้าเราดูตามสูตรก็คือมันมันจะมีติดแฟลตเจ็ดตัวเดียว ทีนี้น้องๆได้ดูแผ่นที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะพอเข้าใจได้เร็วขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมก็จะบอกน้องๆทุกคนว่าอ่ะ เราก็มาเริ่มกันที่จับคอร์ด A major ก่อน อ่าแล้วก็ไล่สเกล A major ก่อน A major ก็เหมือนเดิมอ่ะโดเรมีฟาซอลลาทีโด ฟอร์มที่ผมเคยให้เมื่อเอ่ออาจจะเป็นเล่มแรกๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะให้ตรง C ใช่ไหมมันก็จะเป็นบล็อกนี้อยู่ตลอดชาติ อ่ามันก็เริ่มที่ตัว C บล็อกต่อมาก็เป็นแบบนี้หมด อ่าความห่างหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงครึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงครึ่งเสียงอะไรเงี้ยเป็นงี้ตลอด แต่บล็อกมือเนี่ยมันจะทำให้เราจำง่ายขึ้น เราก็จับบล็อกตรง C เนี่ยย้ายมาเริ่มที่โน้ตตัว A ซะจากเดิมเป็นโน้ตตัว C ฮะก็เป็นตัวนี้ อ่าเราก็เริ่มเลย อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเป็น Mixolydian ถ้าเราไปดูหนังสือหรือเราจำได้รู้อ๋อ Mixolydian เนี่ยมันติดแฟลตตัวเดียวตัวที่เจ็ด แล้วก็ นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจอตัวที่เจ็ดแล้วเขาบอกให้แฟลตเจ็ดแล้วก็จัดการซะแฟลตเจ็ดซะ เป็นโน้ตตัวนี้เพราะนั้น A อันนี้โน้ตตัวที่เจ็ดมันก็คือตัว G เราก็จำไว้เลยเนี่ย Mixolydian form มันก็เป็นอย่างนี้ตลอด อ่าจนถึง เรียบร้อย ทีนี้ ที่ผมบอกว่ามันต่างจาก A minor ตัวเดียวก็คือตัวนี้แหละตัวสามกับตัวแฟลตสามเนี่ย A minor ก็เป็นฟอร์มนี้ นี่ไงหนึ่งแฟลตสาม พอเป็น เอ เซเว่น นิ้วกลางนี่ก็คือนี่เนี่ยต่างตัวนี้ตัวเดียว ก็ อ่าซุ้มเสียงก็ต่างกันหน่อย อ่าทีนี้ เมื่อต่างกันตรงเนี้ยจำไว้เลยตัวอะไรที่มันต่าง ตัว A Mixolydian เนี่ยตัวที่ต่างก็คือตัวที่สามเนี่ยมันก็คือโน้ตตัว C sharp ส่วนตัว minor ตัวที่แฟลตสามมันคือตัว C จำไว้ตัวเดียวเลยนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากอ่าลองไล่ minor ตัวที่หนึ่งต้องเป็น C อยู่แล้ว บล็อกที่หนึ่ง A minor ต่อไปเป็นบล็อกที่หนึ่งของ เอ เซเว่น ผมจะเรียกว่า เอ เซเว่น เฉยๆนะ นี่ไงตัวที่สามมันเปลี่ยนมาเป็นตัว C sharp ตัวที่สามของสเกลนี่ตัวที่หนึ่งอยู่นี่ถ้าเป็นสายหนึ่งนะ A ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง B ตัวที่สามก็เป็นตัว C sharp อ่ะ A minor เปลี่ยนตัวเดียวเขาบอกให้เปลี่ยนตัวเดียวก็เปลี่ยน เป็น C sharp อ่า A minor C sharp ก็เป็นของ เอ เซเว่น M เอ เซเว่น A minor อ่าบล็อกที่หนึ่ง ได้นะครับอ่าต่อไปบล็อกที่สองถ้าเป็น A minor เดิมก็จะเป็น อ่านี่คือของ A minor นี่นี่คือตัวแฟลตสามทีนี้พอมาถึง เอ เซเว่น เราก็เริ่มเลย ตัวแรกก็ตัวสี่เนี่ย แต่ตัวต่อมาตัวสามต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะเป็นตัวนี้ อ่าแล้วตัวต่อมาก็เหมือนเดิม ตัว octave มันก็คือตัวแปดเนี่ยตัว A ต่อไปก็ตัวแฟลตเซเว่นใช้ได้อยู่แล้ว A minor ก็เป็น เอ เซเว่น ก็เป็น อ่าเริ่มแล้วครับ อ่าพอมาบล็อก บล็อกที่สามเนี่ยบล็อกสุดท้ายของ A minor คือเริ่มที่ตัวห้าของมัน ตัวสี่ตัวแฟลตสาม ตัวหนึ่ง ก็จะเป็น ใช่ไหมพอเป็น เอ เซเว่น เนี่ย มันต้องมีตัวสองมายุ่งเลยนะผมก็จะเอาตัวสองมายุ่งเพราะว่า ข้างล่างนี่มันก็มีหลายตัวที่มันสำคัญอยู่แล้วผมก็จะเอาตัวที่สองเนี่ยมาเสริม แล้วผมก็จะเอาตัวที่สามเนี่ยซึ่งเป็นตัวแข็งแรงมันเนี่ยเก็บไว้ก่อน เนี่ยเก็บไว้ด้วยคือไม่ ผมจะเล่นอันนี้ถ้าเป็น A minor ก็จะเป็นผมจะสนใจตัวที่สี่มัน อ่า อันนี้ผมจะเอาตัว เราตัวที่สามไว้แล้วผมเอาตัวที่สองไว้ แล้วมันก็จะได้ต่างกัน อันนี้ A minor ต่อไป เอ เซเว่น อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจาก major ธรรมดา minor major อ่าเราลองมาไล่ดูครับ A minor เอ เซเว่น อ่าผมก็ ดัดแปลงอ่ะ จากบล็อก A minor เนี่ยผมก็เอ๊ะ สำเนียงสำเนียงเราจะได้ยืมมาใช้ได้ใกล้ๆอ่ะกับ A minor เวลาเราเล่นสมมติ A minor อ่าน้องๆลองทวนนะ A minor เอ เซเว่น ดูเหมือนง่ายนะ <laughs> ใช้เวลาฝึกนานเพราะมันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะยาก นิ้วก็ลองอ่าลองลองดูเนี่ยดักแบบหัดเดิมๆเนี่ยอาจจะใช้นิ้วก้อยด้วย นาง อันนี้อาจจะเป็นผมผมจะใช้เป็น นางชี้อะไร แล้วก็ต่อมาละ นิ้วเนี่ยต้องแต่ละคนลองดัดแปลงดูฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะไปแบบอื่นได้ยังไงนะครับ